คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องเกมร้ายเกมรัก ซึ่งในวันนี้ยกกองมาถ่ายทำกันริมทะเลปราณบุรี และในช่วงที่รอทีมงานเซตฉากที่จะใช้ถ่ายทำสองพระนางคู่ขวัญอย่างญาญ่าและณเดชน์ก็ขอใช้ช่วงเวลานี้ให้เกิดประโยชน์โดยการติวเข้มบทบาทที่จะแสดงในฉากต่อไป
XO ครับผม
ไม่ได้ติวเข้ม แต่เอาช็อกมาเขียนตารางเล่น XO กันบนที่นอนเนี่ยนะ เอาการเอางานกันทั้งพระเอกนางเอกเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะเนื่องด้วยณเดชน์ผู้เป็นพระเอกของเรื่องนั้น มีหน้าตาที่หล่อเหลา แถมยังมากความสามารถ งานนี้ใครต่อใครจึงเพียรพยายามที่จะทำตัวให้เหมือนณเดชน์ที่สุด
เจ้าครับ เจ้าเลย
แอะ เห็นเขาเล่นอูคูเลเล่ก็จะเล่นตาม แอะแจ็คคะ
เจ้าครับ
ฝีมือเล่นอูคูเลเล่น่ะสูสี แต่อย่างอื่นเนี่ย เจว่า คงจะเลียนแบบกันยากอะค่ะ แจ็ค